ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของฉัน
โล่นั่นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของผู้คน
สัญลักษณ์นี้ ไม่ได้ให้ความหมายแก่สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี เราต้องการบางคนเป็นตัวแทนให้กับพวกเรา
โลกมันซับซ้อนมากขึ้น
คุณไม่มีทางหยุดเรา โลกนี้เป็นของพวกเรา เราจะไม่หันหลังกลับ
อย่าให้มันได้กลายเป็นสงคราม
มันแน่อยู่แล้ว
เราจะไม่แพ้ ถ้าเราทำแบบนี้
เราจะไม่ทำตามทางของเรา เอาล่ะคู่หู
เพื่อนร่วมงานต่างหาก
ไม่จำเป็นต้องมีทีม
ไม่ เราดูเข้าขากันโคตร The Falcon and the Winter Soldier.